สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC โอ้ย อาบน้ำแล้วก็มาถู คัน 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 นี่ล่ะ คัน ท้องก็บ่ทันเซาดอกค่ะ คุณ ก็ยังเป็นถุงน้ำ ก็ยังข้างล่างก็ยังย่านอยู่ เบิ่งท่าคัน ตังไปนอนหยังในถนนนั่นตัง มา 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 ไปนอนเฮ็ดหยังนั่นถนน มันคันโพดคันเกิน ขาดเมิด ขาดเมิด อีหยังล่ะทั้งพุ่น ฮักกันแฮงติ
ไป บ่ต้องมาเต้น
เออ
มีคนเกาหลังให้เลย มีคนเกาหลัง เจ้า คนเกาหลังเลย
เบิ่ง เบิ่ง อีหยัง เป็นหยังฮักพ่อแฮง
เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
มีโชคขี้อ้อนนะคะ มักเล่น มักหยอก เออ บ่ใหญ่ดอกต้นนี้ ถูแล้วก็หากิน เบิ่งกอไผ่เหี่ยวหมดกอนั้น กอนั้นคือเหี่ยวหมด
พูดไปกินต้นคุณนะ กินต้นน้อยอยู่ ไป พูดต้นคุณไป แย่เลยต้นนั้น ไปกินเลยไป กินต้นคุณไป พูดพูดพูด เป็นยังไง
แสบหลายกอไผ่ ปันหมีแพนด้าเลยหากินกอไผ่
พูดต้นใหญ่ขึ้นไป เออคือต้นใหญ่
<laughs> ต้นเหี่ยว
เจ้า อันอัน อัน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  อันอัน อันอันอัน อัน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  อัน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 
<laughs> เห็นเขาหยอกบ่ได้เลยหยอกตัวอื่นบ่ได้ หยอกผมน้ำแน่หยอกผมน้ำแน่ ถูกว่า
อัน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  อันอันอัน ทุ่ง ทุ่งทุ่งทุ่งมาทุ่งทุ่งทุ่งเออ เออเอานี่กันกัน เออ อัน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  อันอันมาอันอันทุ่งทุ่ง ทุ่งนะทุ่ง ทุ่งทุ่ง ต้องมันกัดไว้ ทุ่งทุ่ง ทุ่ง กัดไว้มันกัดไว้ ทุ่งทุ่ง อัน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  นั่นนั่นนั่นทุ่งทุ่ง ทุ่ง ทุ่งทุ่งทุ่ง ทุ่ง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 เอ้ย มัน
ตั้งมาพี่บะ
เออวันนี้ขึ้นเออวันนี้ขึ้นขึ้นเลย
มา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 
ว่าตังค์ไปหาเลย
มาพี่ เดินตังมาเร็ว
นั่น
ตัง
นั่น นั่น เจ้า
นั่งเซยเลยคุณนาย
หยอดใช่ดีกว่าใช่ดีกว่า ใช่ดีกว่า ใช่ดีกว่า ปวดหัว
ห่วงตัวโชค
ห่วงห่วง
ไปแล้ว ไปแล้ว เขาป่าแล้ว
เจ้า เรื่องไก่ตีกันกัน ล่อไก่ตีกัน
บ่ได้สนใจผู้ใดหาหลินอย่างเดียว นั่นก็นอนเซยตังตังมาพี่ อิหยังน่ะ
ล่อแบบไก่ ล่อแบบไก่ก็ ล่อแบบไก่
<laughs>
เอ๊ะนี่กัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบันเทิงแล้วทีนี้เอา โอ้ยอยากแล่นเล่นน้ำหมู่เขา แล่นหาเล่น อยากแล่นคือหมู่เขา เห็นหมู่เขาเล่นแล้วอยากเล่นนะเขา เอาแล้วพี่น้องเอ้ยเด็กหน่อย หาเล่นแล้วยังหาเล่น
ตังพี่ ตังพี่ ตังพี่เด้อ จับตังก่อน จับตังลิ้นก่อน ไป ตึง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 อุ้ยอ้วนอ้วนไง อ้วนไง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 
ไปแล้ว เร็ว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 
อ้วนไง อ้วนไงอ้วนไง
เขาเฮ็ดอิหยังกัน
อ้วนไงไปยังอ้วน อ้วนไงไปยังอ้วน
หืม
อ้วนไง
เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน
อ้วนไง
เฮ็ดอิหยังกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยากเนี่ย
ฮะ อยากให้พ่ออุ้ม อยากให้พ่ออุ้มคือตังติ
นี่ตรงต่างห้องอุ้ม นี่ห้องอุ้มของเรียนของอุ้มฮะ ของเล่นของอุ้ม ของเล่นอุ้มบอก ของเล่นของอุ้ม นี่ของเล่น ของเล่นของเล่นของเล่น อุ้ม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 หนีก่อน
พี่โชคพี่แล้ว โชคพี่แล้วคัก หวงคือกันอยากเขาอุ้ม
อุ้มหนีก่อน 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 อ้าวกัดไป อุ้มหนีก่อน อุ้มหนีก่อน ของเล่นของอุ้ม ตำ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 ท้องท้องภาษา
ท่องไปใส่บัวท่องก่อนมาเด้อท่องก่อน
มาเด้อมาเด้อ
ไปทางไหนอีกนั่น
ว่าหากินก่อน ตึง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  ตึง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  ตัวมังยอมมามามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ไปใส่ละพุ่น
ไปนี่เหรอ
เออ
ไปแล้ว
ไปแล้ว เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตัง
ตั้ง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  ตั้งตั้งตั้ง ห้องห้องห้องมึงตั้งห้องมึงห้องเป็นบ่ ตั้งห้องมึง ตั้ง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  ห้องมึงตั้ง ตั้ง
ตั้งห้องว่าตั้ง
ตั้งห้องมึงตั้งห้องมึงโอ้เอาตั้งนี้ก่อน เอาตั้งหน่อยเว้ยเอาเลย เอาเลยเอาเลย เอานี้แล้ว
บ่ได้สนใจเด้อพุ่น
เอานี้แล้ว เอานี้แล้วเอานี้แล้ว เอานี้แล้ว
ปล่อยเล่นคือเด็กน้อยพุ่นแล่นน้ำหมู่เขาพุ่น แล่นน้ำวัยรุ่นเขา
เอานี้แล้วเออเอานี้เหรอ เอานี้แล้วเอานี้แล้วเออ เอานี้เหรอเออ เอานี้แล้ว เออ
ไปใส่ละพุ่น หากอไผ่ หากินอีกแล้วไปผู้ใดอยู่พุ่นสัน ฮะ ไปหาผู้ใด หาผู้ใด โอ้ หาพี่ป้าย หาพี่ป้ายแล้วเท่านี้เอ้า ไปทั่วแล้วพุ่น เด้อมาเด้อมาเด้อ เข้าป่าไปแล้ว
จานนี้ก็เอาสิ
ไม่ได้ถิ่มได้เลย
มามามา ไปขึ้นสะพานของเขา
<laughs> อยากไปขึ้นสะพานน้ำ โชคตีผลโชคก็ไปขึ้นสะพาน ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ยางตะเวนละเด็กหน่อย คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ